ดีนะคะพลเมืองที่มีคุณภาพทุกท่านนะคะที่อยู่ในที่แห่งนี้นะคะฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มสีส้มนะคะเราได้หัวข้อในเรื่องของคุณลักษณะพลเมืองที่ดีที่มีคุณภาพนะคะ เราในกลุ่มสมาชิกของเรานะคะเราระดม ระดมความคิดเห็นการสานเสวนาว่าเราได้คุณลักษณะของพลเมืองที่มีคุณภาพอย่างแรกบอกว่าต้องมีความรับผิดชอบข้อที่สองคือมีภาวะความเป็นผู้นำข้อที่สามคือมีจิตสาธารณะข้อที่สี่คือใช้ชีวิตอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนะคะข้อที่ห้าคือมีเหตุผล ข้อที่หกคือมองผู้อื่นอย่างเท่าเทียมข้อที่เจ็ดคือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะคะข้อที่แปดคือมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะข้อที่เก้าคือไม่เห็นแก่ตัวข้อที่สิบคือมีภูมิคุ้มกันตนเองนะคะนี่คือคุณลักษณะสิบข้อที่เรา ที่เราระดมความคิดเห็นกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าจากสิบข้อเรามาดูว่า สิ่งที่กลุ่มเราได้ได้ระดมความคิดเห็นกันนะคะว่า เราสามารถแยกประเด็นออกมาได้อยู่ที่ประมาณสี่ประเด็นนะคะคือเรื่องการศึกษา เรื่องการอบรมการจัดหลักสูตรการจัดโครงการต่างๆนะคะเพื่อให้ความรู้ประเด็นที่สองคือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมในเรื่องของการเมืองภาคพลเมืองนะคะแล้วก็การปลูกจิตสำนึกนะคะประเด็นที่สามคือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะและส่วนประเด็นที่สี่จะเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรนะคะเดี๋ยวจะให้น้องอีกท่านหนึ่งนะคะช่วยอธิบายนะคะทั้งสี่ประเด็นนะคะ
ค่ะก็จากที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะก็สามารถขยายความได้ดังนี้นะคะข้อแรกนะคะทำอย่างไรอันดับแรกเลยนะคะด้านการศึกษาก็คือการศึกษาที่มีคุณภาพอะค่ะตรงกับความต้องการของสังคมเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัตินะคะตลอดจนการจัดหลักสูตรที่เหมาะสม ค่ะตลอดการจัดหลักสูตรที่เหมาะสมนะคะสอดคล้องเท่าเทียมเหมาะกับสภาพท้องที่ค่ะนอกจากนั้นก็มีการสร้างหรือสนับสนุนการศึกษานอกระบบนะคะสร้างโรงเรียนพลเมืองอย่างจริงจังค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของการอบรมให้ความรู้กับประชาชนนะคะเกี่ยวกับคุณลักษณะของพลเมืองที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ แล้วก็ในประเด็นถัดไปนะคะก็จะเกี่ยวกับการปลูกฝัง เกี่ยวกับ ความเป็นพลเมืองที่ดีนะคะโดยเริ่มจากสถาบันครอบครัวค่ะแล้วก็ จะมีเกี่ยวกับของสถาบันการเมืองนะคะสถาบันการศึกษาค่ะ ก็ประเด็นถัดไปก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ค่ะเพราะว่ามีสมาชิกในกลุ่มเสนอมาว่าการที่จะเป็นพลเมืองที่ดีได้ การที่จะเป็นพลเมืองที่ดีได้นะคะท้องจะต้องอิ่มก่อนค่ะในส่วนถัดไปถึงจะสามารถที่จะต่อยอดออกไปได้ค่ะก็เลยเสนอว่าควรจะมีการส่งเส เกษตรอินทรีย์ทำอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้มีอาหารที่ดีมีคนจะได้มีคุณภาพค่ะ ค่ะแล้วก็ในประเด็นถัดไปก็จะเป็นในส่วนของกฎหมายนะคะก็ มีการสร้างการเมืองภาคพลเมืองค่ะเพื่อให้เกิดสภาพลเมืองแล้วก็สมัชชาพลเมืองนะคะค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการคืนอำนาจในการบริหารงบประมาณให้กับชุมชนท้องถิ่นค่ะซึ่ง เอ่อแล้วใครเป็นคนทำก็คือหน้าที่หลักๆก็จะมีกระทรวงศึกษาธิการค่ะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวค่ะ
โอเค เห็นด้วยไหมครับ?